เอาให้เฉียวหน้าไปดิ โอ้ เกือบโดน เอ้ย ยังโอ้ โอ้ เส้นสุดท้ายแล้ว เส้นสุดท้ายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า สวนสนุก สวนสนุกหวย <coughs> โอ้ แค่ถูกนิดเดียวยังโดนได้อะยังตายได้อะคิดดู อ่ะ เอา อ่ะหาเรื่อง นี่ เป็นไง โอ้โห ไอใบมีดตรงนี้นี่แหละ ที่กูจะแพ้อะ เออ นี่ โอ้โห ยากวะ เอาสักกูยากเลย โอ้ ลูกตุ้มเลยอะแล้วต้องไปผ่านใหม่ไหม ถ้าผ่านใหม่นี่ไม่เล่นแล้วนะ โอ้ย ลูกตุ้ม โอ้ย นี่ไง ผมว่าแล้ว มันมีครั้งที่ผมจะได้ดิบได้ดีอะอ๋อ โอเคยังชั่ว นี่ไง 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 พ่นอย่างเร็วขนาดนั้นอะไป โห เกือบ ไป โอ้ ยังตายอะโอ้ย โอ้ย นี่ ไป ไป เออ ไป โอ้ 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 my god
โอ้โห ไม่จบ
โอ้ my god พอเด้อพอเด้อต้องจบแล้ว พอเด้อไหนวะ พอ พอ พอ